มือไหว้พระไม่มีคนชมยกคิ้วเข้าต่อ ยกคอเจ้าจงชักผ้าปิดนมชมแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีสาวสะยกมือไหว้พระไม่มีคนชมยกคิ้วเข้าต่อยกคอเจ้าจงชักผ้าปิดนมชมแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีสาวสะยกมือไหว้พระไม่มีคนชมยกคิ้วเข้าต่อยกคอเข้าตรงชักผ้าปิดนมชมแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีสาวสะยกมือไหว้พระไม่มีคนชมยกคิ้วเข้าต่อยกคอเข้าตรงชักผ้าปิดนมชมแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีสาวสะยกมือไหว้พระไม่มีคนชมยกคิ้วเข้าต่อยกคอเข้าตรงชักผ้าปิดนมชมแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีเอ๋ยแม่ศรีสาวสะยกมือไหว้พระไม่มีคนชมยกคิ้วเข้าต่อยกคอเจ้าตรงชักผ้าปิดนมชมแม่ศรีเอ๋ย
อ้าวเชิญไหนเชิญลงเชิญพระองค์สี่ทิศองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์
เนรมิตลงมาพี่ลงแล้วโว้ยพี่ลงแล้วว่าพี่ลงไม่ได้ใส่ไม้ลงมาไอ้ดาพุทราไอ้ดาพุทธอเชิญไหนเชิญลงเชิญจ้าเชิญจ้า
เชิญไหนเชิญลงเชิญพระองค์แปดทิศ
องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์เนรมิตลงมาพี่ลงแล้วโว้ยพี่ลงแล้วว่าพี่ลงไม่ได้ใส่ไม้ลงมาไอ้ดาพุทราไอ้ดาพุทธอเชิญไหนเชิญลงเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญไหนเชิญลงเชิญพระองค์เขาเขียวขี่ม้าตัวเดียวเชิญเสด็จลงมาพี่ลงแล้วโว้ยพี่ลงแล้วว่าพี่ลงไม่ได้ไต่ไม้ลงมาไอ้หน้าพุทราไอ้หน้าพุทธอเชิญไหนเชิญลงเชิญจ้าเชิญจ้า
อันนี้เข้าแล้วนะคะ คือแม่ศรีเข้าแล้ว เราก็จะเปิดตาแม่ศรีแต่ตา
อยุธยา
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาเมืองก่อนนี้ยัง
เหมือนดัง
พศ 2104ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการก็สั่งมาว่า ทางการก็สั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกรยก ลูกแม่มาเย้ายวนวิญญาอารมณ์สิงหาวดาวสุขชมห่างชมสุขสนุกพี่ลมอยู่
รวมรวมรัก
ทุกคนสมัครฝากไมตรีลำวงอย่างนี้สมศรีชื่นชมเข่งปะเข่งปะเข่งปะ ชื่นชมรักชิดชมอารมณ์สุขเลย มามาลำร้องเพลงลำลำ
ไหลลำเฮฮาาวประสุขสนุกเฮฮาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ สิงดาวลาวประสุขชอบชมจุ่มสนุกพิลมดูจะมอง
รัก
ทุกคนสมัครปากไมตรีลำวงอย่างนี้สมศรีชื่นชม
เต่งปะเต่งปะเต่งปะ
ถูกใจอะไรชื่นชมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
จบ